สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Roblox Doors But Short กันนะผมเย้ วู้ ว้าว โอเคครับผมทุกคนวันนี้กลับมาอีกครั้งนะผมเมื่อวานพี่ได้เล่นโหมดธรรมดาไปแล้วโรงแรมแบบธรรมดาทุกคนก็ไปย้อนดูได้นะผมซึ่งต้องบอกว่าความสนุกความมันของมันก็มีหลายแบบนะผมบางทีเราอาจจะเล่น Doors รูปแบบนั้นมาใช่ไหมเราก็เลยมาลองเล่น Doors รูปแบบอื่นๆดูบ้างครับผมมันก็มีความสนุกแตกต่างกันไปเนาะซึ่งเดี๋ยววันนี้ครับผมเมื่อวานพี่จัดไปแล้ว The Hotel พี่ว่าแล้วพี่ลืมอะไรนะผมในห้องนี้นะผมทุกคนถ้าเข้าลิฟต์ไปมันคือ Doors The Hotel ปกตินะผมทุกคนถ้าใครยังไม่เคยเล่นนะผม Bucky Chef Hotel ครับผมทุกคนวู้ฮู้เข้าตรงนี้เลยนะฮะ แล้วก็นี่ครับผมด้านหลังครับผม super hard mode อ้าวแล้วทำไมอ๋อ อ๋อตัวปลดล็อกได้อยู่นี่หว่าเมื่อวานพี่สอนวิธีเข้าไปแล้วใครยังไม่ได้ดูคลิปของเมื่อวานนะผมย้อนไปดูได้นะครับผมทุกคน super hard mode นี่แหละที่ตอนนั้นพี่เล่นแล้วเขายังอัปเดตไม่เสร็จครับผมและวันนี้ไปต่อกันเลยครับผม let's go อะไรอ่ะมาถึง sorry everything out of stock ฮะของหมดเหรอ เอ๊ะตูจำไม่ได้ว่า super hard mode มันไม่มีของเหรอวะทุกคน อ่าแล้วออกประตูไม่ได้เลย <laughs> จะขังตัวไว้ในลิฟต์เหรอเพื่อน เดี๋ยวนะ อ้าวมันไม่เปิดให้อ่ะ เอ้าอะไรวะ เอา what คือยังไงจะขังตัวไว้จนเพลงจบเลยอ๋อ super hard mode ตูต้องอ๋อตูต้องแหวกลิฟต์ออกมาทุกคน โอ้ยแอนิเมชันเขามาว่ะแอนิเมชันเขามาว่ะ แล้วยังไง โอ้โหโรงแรมมืดตึ๊บครับผมมาสู่ The Chamber Hotel ครับผม อ่าโรงแรมธรรมดามันเป็นโรงแรมบักกี้ใช่ไหมอันนี้เป็น ชิปและโอ้โหมีกล้วยเหมือนกันแล้วมืดด้วยครับผมทุกคน เออจ้าลื่นไปเลยจ้า โอ้อย่าดิ้นดิอย่าดิ้นดิโอ้ <laughs> เดี๋ยวนะอ๋อมันเข้า ทุกคนมันไม่ต้องไอ้นี่เลยเว้ยมันไม่ต้องเอากุญแจนี่หว่า ชิปแล้ว ตัวว่าตัวโดนแน่เลยว่ะโอ้โหแล้วมันมืดมากเลยทุกคนดูดิ ถ้าปิดไฟฉายคือหายเลยนะ แล้วต้องเปิดตลอดแล้วพี่คุ้นๆด้วยตอนนั้นถึงมันจะอัปเดตไม่จบ ถึงมันจะอัปเดตไม่จบแต่มันมีเจฟนะเว้ยทุกคน พี่บอกไว้ก่อนว่ามันมีเจฟนะฮะห้องที่สอง ของจริงก็มีเจฟฮะแบบนี้ก็มีเจฟแต่ไม่ต้องห่วงตูมีรูเบิร์ตโอ้โห มีเอ้ยตกใจ <laughs> ทุนนึกว่าเจฟมาตกใจหมด โอ้แล้วกล้วยเขาวางหน้าเกลียดเกินห้องที่สามอะ เดี๋ยวเจฟมานะตูจะโยนลูกเบิร์ดใส่หน้าเลยคอยดูดิ ห้องที่สี่ อย่าบอกนะตูตูต้องกดดันตัวเองอะ ห้องที่ห้า มาไหม ห้องที่หก พี่กลัวไอ้เจฟมาว่ะ ห้องที่เจ็ด เอ้าชิปแล้ว พอกดใช้ลูกเบิดปุ๊บ อือหือไฟฉายก็ดับ ห้องที่แปดอะไรมันจะมืดขนาดนี้วะ ทุกคนพี่อาจจะเงียบหน่อยนะ ความแตกต่างของสองวันสองคลิปนี้นะผมห้องที่เก้า ห้องที่สิบแน่นอนว่าแตกต่างกันฮะ ตู้จะเดินยังไงกล้วยมันเยอะขนาดเนี้ย สิบเอ็ด มีตัวมาว่ะ เฮ้ย โอ้โห มีไฮด้วยเหรอ ชิปแล้ว สิบสอง พี่จำได้ว่าว่าตอนนั้นอะพี่ผ่านยากมากเลยนะสิบสาม เอาเฮ้ยสกีดโอ้โหมันหายไปไหนวะ สิบสี่ สิบห้า สิบหก นี่ก็บ้าหรือเปล่ากล้วยอะไรจะเยอะขนาดเนี้ย เฮ้ยรู้เบิดวะ เอาวะเจฟโดนแน่ มา เจอกระซีก่อนอุ้ยโอ้โหเรียบร้อยสกีดกัดสกีดกัดตู โอ้โหแล้วทำไมมันวิ่งช้าจังวะ ชิบละสิบแปด สิบเก้า โอ้โหแล้วมันขับรถมาแล้วโอ้โหกล้วยเต็มเลยเว้ยไอ้นี่ขยันให้กล้วยยี่สิบเอ็ด ทำไมมันขยันให้กล้วยวะแล้วทำไมมันไม่วิ่งอ่ะ อ๋อตูสะกดชิปได้โอ้โหตูกดชิป speed ได้ทุกคนตูก็ไม่รู้โอ้โหมันกดชิปได้ ไอ้บ้าเอ้ยเกือบโดนกินละยี่สิบสอง โอ้เอาวะ <laughs> ขี่รถแนวเฉียง <laughs> ตูจำตูจำได้แล้วขี่รถแนวเฉียงเข้ามา โอ้ยโอ้ยชิปแล้วชิปแล้ว เอา อะไรวะ อะไรของสกีดวะ โอ้ไฟแช็กนี่มองไม่เห็นเลยอะ ทุกคนพี่ได้ยินเสียงไอ้เจฟ ไอ้เจฟอยู่หลังห้องนี้เชื่อไหม ไอ้เจฟอยู่หลังห้องนี้ นั่นไง มันอยู่นั่นมันอยู่นั่นโยนมันเลย โยนมันเลย ไม่เฮโกลบร เป็นไงเจฟสวัสดีเพื่อน โอ้เจฟอาการเป็นยังไงบ้างเพื่อนเจฟ <laughs> เป็นไง ง่วงนอนเหรอโอ้อาการง่วงนอนเหรอ <laughs> เป็นไงแล้วอย่าห้าวกับตูเข้าใจไหมเจฟนอนอยู่อย่างนั้นแหละ นอนอยู่อย่างนั้นแหละยี่ห้า มีเสียงมันเดินไงตอนแรกที่ได้ยินแล้วคือมันมองยากมากเลยฮะ เฮ้ย ยี่หก ไม่มีไม้กางเขนเหรอ ไม้กางเขนแจกอย่างเยอะเลยนะในใน The Hotel อ่ะอันนี้ไม่มีเลยอ่ะ ยี่สิบเจ็ดนะ เสียงใครวะยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เอาละ เอาละห้องพี่ฟิกเกอร์สามสิบ ชิปแล้วตูจำได้แล้วฟิกเกอร์เปิดตา แล้วทำไงอะ ตูจำได้แล้วว่าฟิกเกอร์มันเปิดตา <laughs> โอ้มันวิ่งใส่ตูเลยอะ โอ้ยทุกคนมันวิ่งใส่ตูเลยอะ ชิปแล้ว ชิปแล้วตูต้องเล่นโอ้โหโอ้โหมินิเกมโคตรเยอะ โคตรนาน ไม่นะไม่นะฟิกเกอร์เปิดตา โอ้โหแล้วตูจะไปยังไง ชิปออกไปมันก็เห็น เอ้า อะไรวะ หรือว่าเราไม่ควรเข้าตู้พี่จำไม่ได้ว่ะว่าตอนนั้นพี่เล่นแล้ว พี่ได้เข้าตู้หรือเปล่า อ๋อ อ๋อออกปุ๊บต้องวิ่งเหรอ เฮ้ยเอาชิป <laughs> ชิปแล้วชิปแล้ว <laughs> โอ้ เราต้องออกปุ๊บวิ่งเลยเว้ยทุกคนพอกดเสร็จอะ โหอย่างนี้เป็นหน้าโดนลูกเบิดนะถูกปะ โอ้โหมันยากเกิน โอเคตูเข้าใจละตูจำได้ละ โอ้โหโอ้โห โอ้โห ตูต้องไปทั้งอย่างนี้แล้ววะ โอ้โหมันเกินไปทุกคน ชิปเตรียมวิ่งออกซ้าย โอ้โอ้ นี่ตูต้องวิ่งอย่างนี้เหรอวะ โอ้ไม่นะแล้วตอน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 ที่ตูจะใส่รหัสล่ะตูจะต้องทำยังไงอะ อู้ตายตายตูตาย ลื่นเหมือนกัน ชิป โอ้ย โอ้ โหมันตามมาตลอดเลยอะ แล้วตูต้องทำยังไงวะ โอ้ตัวพูดไม่ออกเลยทุกคน super hard เดี๋ยวนะ super hard ใน original มันก็ไม่ได้โกงแบบนี้ป่ะวะเพื่อน โอ้ชิปถูกไหม เอาไม่ถูกเหรอ เอาเรียบร้อยครับผม โอ้โหกว่าจะออกมาได้ โอ้เดี๋ยวนะ ตูกำลังงงสามสอง โอ้โหแล้วกล้วยมันอย่างเยอะเลยวะ วางไว้ให้ใครใครมันกินวะ ตูอยากจะถามมากเลยใครมันกินกล้วยวะเฮ้ย สามสาม ขอร้องอะร้านเจฟต้องมาละ โอเคโอเคตูเจอร้านเจฟแล้วเว้ย ทุกคนตูเจอร้านเจฟแล้วเจฟ โอ้ยมีไม้กระเขียน อะไรอะ โอ้โห ไม่ได้ช่วยเลยเลยวันนี้ ไอ้นั่นน่ะกุญแจอืมกุญแจโอเคได้อยู่ได้อยู่อ่ะอ่ะให้ติ๊บให้ติ๊บ ให้ติ๊บเว้ย ครบยังอะให้แค่เนี้ยเหรอ เต็มแล้วเหรอ <laughs> ไปต่อแล้วนะเพื่อน ตูจะรอดหรือเปล่าวะ เหมือนตูจะไม่รอด พี่จำได้แล้ว super hard เมื่อก่อนนั้นเขาอัปเดตแค่ถึงไอ้ Seek phase สองครับผม พอจะจำได้แล้ว แล้วมันก็แบบว่าปิดเลยฮะแล้วก็ยังไม่ให้ทำอะไรต่อเนาะ ตอนนี้เราต้องไปเผชิญดูครับผมว่าหลังจากห้อง Seek phase สองจะเป็นยังไง ระวังเจฟด้วยเดิน แล้วทำไมเสียง figure มันไม่หายไปสักทีวะสามแปด โอเค โอเค ตูมาแล้ว ตอนนี้ตูมาแล้ว ฟึบโอเควู้ฮู้โอ้ย รอดแล้วเว้ย ตูได้ฮิวแล้วตูได้ healing แล้วทุกคน อู้เดี๋ยวนะค่อยๆเดินแล้วกันนะ <laughs> ตูขยับเร็วไม่ได้ดิ ห้องที่สามสิบเก้า Go to sleep เหรอหึบอกใครบอกใคร go to sleep พูดกับใครพูดกับใครไอ้เจฟ เฮ้ยเจฟพูดกับใครเพื่อนพูดกับใคร ยืนอยู่ตรงนั้นแหละติดอยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องมา แล้วใครมานอนอยู่เนี่ยเฮ้ยเอาโอ้โห น้องสาว เฮ้ย อิตาโดริ สุคุนะเปล่าวะ นี่มันสุคุนะหรือเปล่าวะ ไอ้ตัวดำๆนั่นใครเต้นอยู่อะ โอ้ชิปแล้วเพื่อนตัวเยอะซะด้วยเอาละมา เดี๋ยวนะไฟฉายเขย่าก็มีเอิมเอิมอันนี้คืออะไรอะ พลิกล็อกกันเหรอ อันนี้คืออะไรอะแท็บเล็ต จะเป็นต้องใช้ป่าวะเพื่อน เอาวะ ตูตูเอาหมดไม่สน วันนี้ตูช็อปแหลก <laughs> สกิดเดี๋ยว เอาละทุกคนเดี๋ยวพี่ได้เวลาจัดของสักครู่หนึ่งนะ เดี๋ยวเปิดอันนี้ก่อนจัดยากกว่าทุกคนมันต้องกด U ก่อนอะ เจ็ดสองสี่สองเจ็ดสองเจ็ดสองก็มา ระวังเจฟนิดนึงฮะ สี่สาม ห้องซีกนี่หว่า ต้อง speed ปะ โอ้โหแล้วเรียบร้อยซีกมาแล้วครับผมทุกคนวู้ เฮ้ย ชิปแล้วโอ้โห สี่สิบห้า speed บด สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด ไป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 สี่สิบเก้า เอ้าโอ้โห เดี๋ยวนะโอ้โหแล้วมันลื่นกล้วย อะไรวะเฮ้ยทำไมตูโดนอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย อะไรเนี่ยห้าสิบสองโอ้ยตกตายแล้วตู นี่ไงทุกคนมัน on part สองอยู่แค่ตรงนี้นี่หว่า อ่ะแล้วมันไม่อัปเดตเลยเหรอ อ้าว what ตูเตรียมของมาเต็มเลยเนี่ย โอ้โหทุกคนมันคาอยู่แค่นี้ครับผมที่เก่าที่เดิมครับผมและ to be continue on part สอง <laughs> ทุกคนดูว่านะเขาลืมอัปเดต super hard mode แล้วแหละวันนี้ผ่านมาเป็นปีแล้วที่ตูเล่นไปล่าสุดนะผมมันยังไม่อัปเดตเลยคิดดูดิ super hard mode มันจบแค่ตรงนั้นมันจบแค่ตรงนั้นครับผมเพราะว่าคลิปเก่าของพี่ที่พี่เคยทำไปเนี่ยมันเป็นปีแล้วเว้ยที่พี่เคยเข้าและปัจจุบันมันก็ยังอยู่ที่เดิมตูนึกว่าอัปเดตไปถึงไหนแล้วก็ยังไม่ได้อัปเดตครับผมทุกคนโอ้โหแล้วกลับมาเล่นกันอีกครั้งครับผมทุกคนเดี๋ยวเรามารอเจอนะครับผม Doors Floor Two ครับผมมาดูกันซิว่าเขาจะเป็นแบบไหนนะครับผมและมารอติดตามกันในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้เจอกันใหม่ครับผม